สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยู่การประชุมอาเซียนเป็นที่สำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศในอาเซียนแต่เมื่อมองไปข้างหน้ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเสียใจและคิดว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีความเป็นไปได้อย่างไรก็ตามมีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและการร่วมมือที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้เราได้เห็นภาพรวมของอาเซียนในอนาคตที่มั่นคงและมีความมั่งคั่งมากขึ้น อันวาร์ อิบราฮิมกล่าวเปิดการประชุมอาเซียนซึ่งเป็นการประชุมสำคัญที่สุดในรอบหลายปีที่มีผู้นำจากต่างประเทศเข้าร่วมอันวาได้ระบุว่าอาเซียนกำลังเตรียมตัวให้พร้อมในการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการกีดกันทางการค้าซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกประเทศต้องร่วมมือกันเพื่อตอบโต้ สันติภาพและความมั่งคั่งที่เราได้รับมาตลอดหลายทศวรรษนี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง แต่มันเกิดขึ้นเพราะความร่วมมือและเป้าหมายร่วมกันนายอันวากล่าวเราต้องมีความกล้าหาญในการสร้างความร่วมมือใหม่และกระชับความร่วมมือที่มีอยู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถึงจะสามารถรักษาความสัมพันธ์และความมั่งคั่งของเราได้ต่อไป และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดอาเซียนกำลังเตรียมตัวให้พร้อมในการเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และการกีดกันทางการค้าซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกประเทศต้องร่วมมือกันเพื่อตอบโต้อันวาได้ยกตัวอย่างของการร่วมมือใหม่และการกระชับความร่วมมือที่มีอยู่แล้วเช่นการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ จี ซี ซี ครั้งที่สองและการประชุมสุดยอดอาเซียน จี ซี ซี จีน แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดการประชุมสุดยอดผู้นำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ระดับภูมิภาค RCEP จะส่งเสริมเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้และมีเป้าหมายในการสร้างตลาดระดับภูมิภาคที่ราบรื่นยิ่งขึ้นสำหรับภาคธุรกิจและแรงงานการยกระดับความตกลงการค้าสินค้าอาเซียน ATIGA จะช่วยให้เกิดการเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเสรีระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน ทำให้ต้นทุนทางธุรกิจลดลงการค้าเพิ่มขึ้นและมีตลาดที่ใหญ่ขึ้น ATIGA มีเป้าหมายในการสร้างการเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเสรีระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งจะช่วยลดต้นทุนทางธุรกิจและสร้างการค้าและตลาดที่ใหญ่ขึ้นทั้งนี้การยกระดับ ATIGA จะช่วยให้เกิดการประหยัดจากขนาดที่ใหญ่ขึ้น Economies of Scale สำหรับภาคธุรกิจซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งของอาเซียนในอนาคต และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียใจและคิดว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีความเป็นไปได้การรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของอาเซียนทำให้เราเสียใจเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีความเป็นไปได้อันวาได้ระบุว่าการรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นประวัติการณ์ครั้งนี้ทำให้อาเซียนเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แต่เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนเป็นอย่างมีความเป็นไปได้และมั่นคงมากขึ้น ภายใต้ประชาคมนี้การพัฒนาและความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ของติมอร์-เลสเต จะได้รับการสนับสนุนอย่างมั่นคงและยั่งยืน นายอันวากล่าว เราเชื่อว่าการรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของอาเซียนจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนเป็นอย่างมีความเป็นไปได้และมั่นคงมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งของอาเซียนในอนาคต คำถามที่อยากถามคือความเป็นไปได้ของการรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกใหม่ของอาเซียน จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนเป็นอย่างไร ความเป็นไปได้ของการสร้างความมั่งคั่งของอาเซียนในอนาคต จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้อาเซียนเป็นอย่างไร มีความเป็นไปได้อะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตของอาเซียน ติดตามข่าวต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา ซี เอ็น เอ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แชนแนลนิวส์เอเชีย ดอท คอม สแลช เอเชีย สแลช สี่ เจ็ด ที เอช ขีดอาเซียน ขีด summit ขีด opening ขีดมาเลเซีย ขีด อันวาร์ ขีด Timor ขีดเลส ขีด ห้าสี่สองห้าห้าศูนย์หก